พวกมันเป็นศัตรูจากเรื่องยูกิโอนะ แต่ผมได้กลิ่นอายของดราก้อนบอลกับโคนันจากตอนของพวกมันนี่แหละ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับรายการ The Enemy ในวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงกองโจรแมงป่องดำจากเรื่องยูกิโอภาค จี เอ็กซ์ นะครับซึ่งพอศัตรูเป็นกองโจรแมงป่องดำก็แน่นอนว่าต้องมีหลายตัวละครนะครับและพวกมันก็จะเป็นหนึ่งใน Seven Star นะครับโดยที่ว่าตัวแทนคนหนึ่งก็คือดอนซาลูกที่เป็นตัวหัวหน้านั่นเองครับซึ่งบทบาทของไอ้พวกนี้มันตลกฮาเฮนะครับจนผมคิดในใจเลยว่าเออพอเป็นทาเนียปุ๊บเนี่ยความ soft จากของคามิล่าจาก Darkness เนี่ยมันก็ลดลงมาพอสมควรแล้วนะแล้วพอมาเป็นกองโจรแมงป่องดำนี่คือมึงจะเข้าสายบันเทิงกันเต็มที่แล้วใช่ไหมครับพวกกลุ่ม Seven Star ครับอะไรเงี้ยนะครับบทบาทของพวกมันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความเฮมีความฮานะซึ่งความฮาเฮติ้งต้องของพวกมันเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่ผมชอบตรงที่ว่ามันเหมือนกับเอาการ์ตูนเรื่องอื่นมาล้อนะครับโดยที่ผมสัมผัสได้ก็คือจากโคนันแล้วก็จากของดราก้อนบอลนะครับผมซึ่งเอาส่วนไหนมาล้อเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆพูดไปแล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็จะ get ภาพเลยว่าใครที่เคยดูโคนันมาเคยดูดราก้อนบอลมาปุ๊บไอกองโจรแมงป่องดำเนี่ยแม่งก๊อปไอสองเรื่องนี้มาแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันก่อนเนาะบทบาทของพวกเขาเนี่ยอยู่ตอน สามสิบเก้า นะครับตอนเดียวถ้วนนะครับแม้ว่าสมาชิกในกลุ่มจะมีหลายตัวก็ตามเนาะอ่ะซึ่งทีนี้เดี๋ยวเรามารู้จักกับพวกมันว่าพวกมันเนี้ยมาเป็น Seven Star ได้ยังไงนะครับแล้วก็พื้นฐาน setting อะไรต่างๆนานาของพวกมันเป็นยังไงเนาะซึ่งกองโจรแมงป่องดำนะครับก็ต้องคาบเกี่ยวไปยังเรื่องของพวกแบบกลุ่มแมงป่องดำเนาะซึ่งพอพูดถึงเรื่องของกองโจรแมงป่องดำปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมก็จะรู้จักซีรีส์การ์ดหนึ่งอยู่แล้วครับตรงตัวเลยไอ้พวกเนี้ยคือกองโจรแมงป่องดำครับผมซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกห้าตัวนะแล้วพวกมันก็ใช้การ์ดที่แบบเกี่ยวข้องกับพวกกองโจรแมงป่องดำเนี่ยในการต่อสู้กับพวกจูไดนะครับโดยที่ว่าคู่ต่อสู้ที่มาต่อสู้กับกองโจรแมงป่องดำก็จะเป็นมันโจเมะนั่นเองครับซึ่งมันโจเมะเนี่ยก็ต่อสู้กับไอ้พวกนี้โดยที่ว่ายิ่งส่งฮามาก็ส่งฮาไปนะครับอย่างที่ผมบอกว่าความน่ากลัวความน่าเกรงขามในฐานะ Seven Star ไม่มีเลยในพวกนี้นะครับพวกกองโจรแมงป่องดำเนี่ยมันวางแผนมาเป็นปีแล้วเพื่อที่จะมาหาทางชิงพวกแบบกุญแจเจ็ดดาราจากพวกที่ถือครองใน Duel Academy แห่งนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีการเดินทางจากตัวละครตัวหนึ่งมาซึ่งตอนแรกเนี่ยมีมาคนเดียวก่อนแต่ว่าสี่ตัวที่เหลือไอตัวหัวหน้าเนี่ยมันส่งไปเป็น spy อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับซึ่งไอคนที่มาเนี่ยมันคือดอนซาลูกนะครับตัวหัวหน้าใช่ไหมแต่ทีนี้เขามาในฐานะตัวละครที่ชื่อว่าสารวัตรมากุเระครับผมแม่เจ้าคือผมคิดในใจว่ามึงเป็นอะไรกับสารวัตรเมกุเระวะนะครับอันนี้คือล้อเลียนโคนันอันนึงละนะครับแล้วตัวดอนซาลูกหรือสารวัตรมากุเระที่เดินทางมาเจอกับจูไดเนี่ยก็จะได้มีการพูดถึงเรื่องราวของการเก็บกุญแจเจ็ดดาราว่าว่าเก็บกันยังไงป้องกันจากพวกกลุ่ม Seven Star ได้ดีไหมพวกจูไดก็จะมีการพูดถึงว่าเฮ้ยมีการพกไว้แบบนู่นแบบนี้นะแล้วสารวัตรมากุเระเขาก็จะมีการบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าเราเก็บไว้ที่ตัวเนี่ยมันเหมือนกับเราเนี่ยบอกศัตรูเลยนะว่ามันอยู่ที่เราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาขโมยได้เลยอ่ะซึ่งเหมือนเป็นการที่แบบบอกที่ซ่อนกับศัตรูโจ่งแจ้งเกินไปสารวัตรมากุเระเขาก็เลยแนะนำว่า เอาไปซ่อนไว้ในที่ที่แบบพวกคนร้ายเนี่ยจะไม่มีทางพบเจอได้อ่าเพราะว่าบางทีเนี่ยพวกมันไม่ได้มา duel อย่างเดียวนะไอ้พวก Seven Star มันอาจจะมีการมาจิกมาขโมยก็ได้นะครับซึ่งตอนนั้นผู้ที่ถือครองกุญแจอยู่ก็จะมีอาจารย์ไดโตคุจิมีมันโจเมะมีอาสึกะแล้วก็ยูกิจูไดนะครับซึ่งทั้งสี่คนนี้ก็ได้หาที่ซ่อนกุญแจนะครับเก็บไว้ในเซฟบ้างเก็บไว้ในลิ้นชักล็อกกุญแจบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเก็บไว้ค่อนข้างดีนะครับปกติแล้วเนี่ยใครก็ตามน่าจะมาขโมยไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าที่จริงแล้วนะครับสารวัตรมากุเระเขาจงใจที่ให้พวกเขาซ่อนไว้แล้วเขาจะรู้ที่ซ่อนและเขาจะส่งลูกน้องเข้ามาอีกทีนึงซึ่งระหว่างนั้นก็จะได้เจอกับลูกน้องของเขาทั้งสี่ตัวครับผมซึ่งลูกน้องทั้งสี่ตัวผมบอกไปแล้วนะว่าเขามีการแฝงตัวมาอยู่ใน Duel Academy แห่งนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับซึ่งคนแรกก็จะเป็นเพื่อนร่วมหอ Osiris Red นะครับผมอย่างชิคนั่นเองครับซึ่งชิคเนี่ยเป็นตัวย่องเบาแห่งกองโจรแมงป่องดำนะครับส่วนคนต่อมาก็คือคลิฟที่เป็นยามดูแลในสถานที่หอโรงเรียนของอาจารย์ไดโตคุจินะซึ่งคนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นยามคอยเฝ้ารักษาการนะครับอารมณ์ประมาณเหมือนเป็นรปภนั่นเองครับและคนต่อมานะครับผมคือหมอแห่งหอหญิงชื่อมีเน่ครับผมคนนี้ก็คือเหมือนเป็นคนคอยดูแลหอหญิงของอาสึกะนั่นเองนะเพราะว่าอาสึกะเขาเป็นคนที่อยู่หอหญิงใช่ไหมเออแล้วทีนี้ก็ต้องมีการคุยกันเรื่องซ่อนที่ซ่อนของกุญแจตอนแรกมีเน่เขาก็บอกว่าเฮ้ยที่นี่มันหอหญิงนะแล้วพวกคุณเข้ามากันได้ยังไงเนี่ยซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นการเล่นละครที่เนียนๆนะครับอ่ะและทีนี้อีกคนนึงนะครับผู้จัดการหอของโอซิริสเรฟอย่างโก๊กนั่นเองครับซึ่งโก๊กก็จะออกเป็นแนวคนตัวใหญ่ๆหน่อยอะไรแบบนี้นะครับโดยที่ว่าทั้งสี่คนนี้มีการมาพัวพันกับเรื่องราวคดีนี้นะครับแบบงงๆแล้วทีนี้คนดูอย่างเราก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากมายนะครับยกเว้นเสียว่าถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ระดับที่รู้จักไอ้พวกกองโจรแมงป่องดำนี้อยู่แล้วคุ้นหน้าค่าตามันก็จะมีความสงสัยเกิดขึ้นแต่อย่างผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรขนาดนั้นครับซึ่งพอทุกคนมีการซ่อนกุญแจของตัวเองไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บพอตกกลางคืนกองโจรแมงป่องดำมันก็มาขโมยกุญแจต่างๆที่พวกมันโจเมะจูไดอสึกะอะไรพวกนี้ได้ซ่อนเอาไว้เลยนะครับพอแบบเอากุญแจไปได้เสร็จปุ๊บกลับกลายเป็นว่ากุญแจไม่สามารถเอาไปใช้ในของสถานที่ที่จะปลดผนึกของพวกสามอสูรมายาได้ซึ่งตัวนั้นนะครับเป็นจุดที่ว่าไอ้พวกกองโจรแมงป่องดำเนี่ยมันถูกว่าจ้างมาซึ่งคาดว่าก็น่าจะเป็นอาจารย์คังเงมารุนั่นแหละครับที่ว่าให้ไปจัดการเอาพวกกุญแจเจ็ดดารามาซิแต่ไอ้พวกเนี้ยมันดันขโมยซื่อๆนะครับโดยที่ว่าเงื่อนไขของ Seven Star ที่จะเอากุญแจมาเปิดผนึกของสามอสูรมายาได้คือจะต้องชนะการ duel และได้มาเท่านั้นนะครับซึ่งพอกุญแจเปิดไม่ได้ตอนแรกก็เนียนๆไปหาพวกมันโจเมะก่อนนะครับพวกมันโจเมะก็โวยเลยว่ากุญแจหายไปตอนนี้มีคนขโมยแน่ๆและฉันรู้ว่าคนร้ายอยู่ในหมู่พวกเรานี้นี่เองนะครับอันนี้ก็โคนันมาอีกแล้วครับผมอ่ะซึ่งการเฉลยตัวคนร้ายมันไม่มีเวลาว่างมาสืบคดีอะไรขนาดนั้นครับตัวมันโจเมะมีวิธีลัดยิ่งกว่านั้นเยอะนะครับคือตอนที่พวกจูไดเอากุญแจไปซ่อนใช่ไหมเขามีการใส่การ์ดโอจามะเข้าไปด้วยครับอ่ะซึ่งการใส่การ์ดโอจามะเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็น spy ให้เห็นว่ามันมีใครหน้าไหนที่มาขโมยกุญแจเจ็ดดาราอันนี้ที่มีการใส่ไว้ในพวกแบบกล่องอย่างดีนะแล้วมันโจเมะก็ได้รู้ว่าคนร้ายคือพวกนาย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 ทั้งหมดเลยนะแล้วพอพวกมันรู้ตัวปุ๊บว่ามันโจเมะจับได้แล้วมันก็เฉลยตัวเลยว่าพวกเราคือกองโจรแมงป่องดำนะการเตะท่าของพวกมันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเห็นแวบแรกปุ๊บ เดี๋ยวก่อนหน่วยรบพิเศษกีนิวหรือเปล่านะจ้าตัวเธอเออซึ่งมันก็จะมีการโชว์ท่าประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่าพวกเราคือกองโจรแมงป่องดำพวกเราคือกองโจรแมงป่องดำก็จะมีการอวดสรรพคุณกันอย่างภาคภูมิใจนะแล้วพอพวกมันโจไม่รู้ว่าพวกแกสินะคือคนที่ขโมยกุญแจไปแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชนะจากการ duel แล้วแล้วก็กุญแจมันก็จะไม่ทำงานเพราะฉะนั้นมา duel กันซะดีๆเลยแล้วไอ้พวกกองโจรแมงป่องดำเนี่ยมันก็เฉลยเรื่องราวว่าพวกมันอุตส่าห์วางแผนกันมาเป็นปีนะแล้วทำไมถึงล่มไม่เป็นท่าแบบนี้วะเนี่ยอ่าแล้วทีนี้พี่สารวัตรมากุเระหรือคุณดอนซาลูกเนี่ยก็อาสาเป็นตัว duelist ในการที่จะ duel กับมันโจเมะนั่นเองครับซึ่งการ duel ครั้งนั้นเนี่ยมันโจเมะใช้การ์ดหลักๆก็จะเป็นแบบพวกอาร์มดราก้อนนะครับแล้วก็มีการใช้โอจามะในการที่จะก่อกวนพวกแบบกองโจรแมงป่องดำเป็นอย่างดีเลยครับซึ่งตัวดอนซาลูก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ว่าเขาเป็น duelist ด้วยและเขาก็สามารถอัญเชิญตัวเองลงมาบน field ได้ในฐานะมอนสเตอร์ตัวหนึ่งนั่นเองแล้วการต่อสู้ครั้งนี้ผมก็จะบอกว่าได้เห็นความสัมพันธ์ของไอ้พวกกองโจรแมงป่องดำที่ดีนะคือพวกมันแบบร่วมมือกันต่อสู้แล้วก็มีความสามัคคีกันพอไอ้ดอนซาลูกใช้การ์ดนู้นการ์ดนี้ปุ๊บพวกมันก็เหมือนรู้หน้าที่กันนะสละชีวิตใน turn นี้ไปโป๊ะเพื่อทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายนะครับแล้วมันโจเมะเองก็รู้สึกว่าการ duel มันก็หลวมๆดีนะแต่ก็สามารถรับมือได้นะครับจนในท้ายที่สุดเนี่ยใช้โอจามะคิงในการปิดฉากจัดการกับดอนซาลูกพร้อมกับไอ้พวกกองโจรแมงป่องดำนี้ไปนะครับเมื่อจัดการได้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเพิ่งมารู้ว่านี่มันคือการ duel แห่งความมืดนะเพราะพวกกองโจรแมงป่องดำพอพ่ายแพ้ปุ๊บมันก็กลายเป็นการ์ดกันหมดไปเลยนั่นเองครับซึ่งหมายความว่าการ duel เนี่ยมันเป็นการ duel ที่อันตรายนะแต่ว่าอารมณ์เนี่ยมันไม่ค่อยส่งไปจุดนั้นเลยเพราะว่าไอ้พวกกองโจรแมงป่องดำมันก็จะมีความติงตองของพวกมันที่เอามาใช้กับมันโจเมะนะครับแล้วตอนแรกคิดว่าทุกอย่างจบลงปุ๊บวิญญาณของพวกกองโจรแมงป่องดำกลายเป็นการ์ดแล้วถูกผนึกแล้วอย่างนี้มันก็จะจบแค่นั้นแต่ความจริงไม่ใช่ครับผมไอ้พวกภูตเหล่านั้นเนี่ยมันไปอาศัยอยู่กับมันโจเมะด้วยครับเรียกได้ว่ามันโจเมะเนี่ยมีพวกโอจามะก็ปวดหัวพอแล้วนะครับคราวนี้ยิ่งมีไอ้พวกกองโจรแมงป่องดำยิ่งปวดหัวหนักไปกว่าเดิมนะแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยก็ให้เข้าใจว่าพวกกองโจรแมงป่องดำไม่ได้สูญสลายหายไปไหนแค่อยู่กับมันโจเมะแต่ว่าก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมาโผล่มากมายหลังจากนี้ไปแล้วครับไอ้ที่ยังอยู่ก่อกวนมันโจเมะจริงๆจังๆก็จะเป็นเจ้าโอจามะนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของกองโจรแมงป่องดำนะครับศัตรูจากเรื่องยูกิโอภาค จี เอ็กซ์ แต่มีการเอาอารมณ์ของความเป็นโคนันกับดราก้อนบอลมาใส่ให้เราเห็นกันในตอนนี้ก็ถือว่ามีรสชาติที่ดีมีความสนุกสนานไปอีกแบบหนึ่งนะครับจนผมเริ่มสงสัยแล้วว่าขนาดเซเว่นสตาร์คนที่สี่ที่พวกจูไดได้เผชิญหน้ายังมีความติงต้องขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะไอคนที่ห้าจะขนาดไหนอันนี้ก็เดี๋ยวไว้รอพูดคุยกันในตอนหน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับในตอนนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าพวกกองโจรแมงป่องดำนี้ท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้หรือมีข้อมูลตรงไหนที่อยากจะเสริมอยากจะเพิ่มเติมกันก็จัดกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ